แบบนี้ปั๊บเกษตรกรเลือกผิดก็เสร็จสิครับแต่และคนที่เขาไม่รู้เรื่องราวเขาไม่ได้เลือกเขาขายข้าววันนี้เขารับเงินวันนี้เขาก็ไม่ได้ตามส่วนต่างจริงๆ
ค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่ไม่ได้เก็งกำไรก็มี เขาก็ไม่ได้ส่วนต่างเพราะฉะนั้นก็รัฐบาลก็ทำโฆษณาให้ชัดเจนเลยแจ้งชี้แจงให้ชัดเจนเลยว่าขายข้าววันนี้นะฮะให้รับเงินสัปดาห์ถัดไป
ครับ
อืม
จบครับ
เอ๊ะอาจารย์ได้มีการเสนอแนวคิดนี้สู่ใครสักคนในที่ประชุมก
ค่ะ
ก็ก็ได้พูดกับคนบางคนแล้วตั้งแต่เมื่อเมื่อเมื่อตอนเอ่อ
ขชบ้างไหมฮะ
เข้าใจว่าตอนเอ่อต้นเดือนมีนาคมด้วยซ้ำไปนะฮะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าไม่รู้สึกบางคนไม่ค่อยเข้าใจเท่าที่ควร นะ
อืม
อืม
ฮะคือในที่ประชุมไม่มีใครเข้าใจเท่าที่ควรวันนี้ก็ได้ได้พูดกับคนบางคนไปให้เข้าใจมากกว่านั้นอีกนะฮะผมคิดว่าอันเนี้ยมันแก้ปัญหาง่ายๆแต่ว่ามันอยู่ตรงที่ต้องบอกเกษตรกรบอกคุณขายข้าวอย่าเก็งกำไร
ครับ ครับ
นะฮะอย่าเก็งกำไรเพราะนโยบายนี้ไม่รัฐบาลไม่ต้องการส่งเสริมให้เกษตรกรเก็งกำไร ขายข้าวเมื่อไหร่ไปรับเงินสัปดาห์หน้าเพราะราคาที่คุณขายวันนี้จะเอาไปใช้ในสัปดาห์หน้า
ครับ
เป็นราคาอ้างอิงในสัปดาห์หน้าท่องสูตรนี้ง่ายๆเลยครับ
ฮะซึ่งอาจารย์มองว่าแนวทางนี้เนี่ยเกษตรกรหนึ่งไม่ขาดทุนแน่นอน
ค่ะ
ไม่ขาดทุนแน่นอน นะฮะ
ครับ
ราคานี้ไม่ขาดทุนแน่นอนไม่ต้องไปใช้สูตรสูตรเรื่อง floor price อะไรต่างๆเลยนะฮะสูตรดั้งเดิมใช้ได้ขอให้คำนวณ
อืม
ค่ะ
ตรงไปตรงมาโปร่งใสทุกคนรายงานโดยเฉพาะโรงสีรายงานข้อมูลตรงตามความเป็นจริงจบเลยครับ
ครับแต่
อืม
เพราะฉะนั้นก็รายการข้อมูลตรงตามความเป็นจริงราคาก็เฉลี่ยมาจากราคาที่เกษตรกรขายได้
ดูเหมือน ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าข้อเสนอที่จะหารือกันในที่ประชุมกขชเนี่ยส่วนใหญ่ดูเหมือนทุกคนจะให้น้ำหนักไปที่การใช้ floor price หมดเลยอาจารย์ฮะ
เอ่อไม่จำเป็นเลยครับ
ระบบนี้มันดีเสียยังไงฮะอาจารย์
ไม่จำเป็นเลยครับ ฮะ
ครับ
ผมผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นนั่นอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่ามันมันมีสถานการณ์ที่เรียกว่ามีปัจจัยคือแนวโน้มราคาข้าวในตลาดโลกในช่วงสองสัปดาห์สามสัปดาห์ที่ผ่านมามันลงจริงๆนะฮะถ้าลงจริงๆก็ไม่เป็นไรเพราะออกแบบมาเนี่ยให้เกษตรกรได้รับเงินส่วนต่างอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแต่ว่าเผอิญเมื่อไอตอนที่ตอนปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยที่ราคามันตกมากเป็นพิเศษเนี่ยเพราะว่าปัญหาจากรัฐบาลเนี่ยไปไปให้ข่าวว่าจะจะระบายข้าวออกตลาดโลกจำนวนมากราคาก็เลยตกอย่างฮวบฮาบเลยอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นบทเรียนว่ารัฐบาลการให้ข่าวเนี่ยจะต้องระมัดระวังมากเรื่องการระบายข้าวออกจากสต็อกของรัฐบาลต้องต้องต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นอันหนึ่งนะฮะแล้วเราจะได้หลีกเลี่ยงไม่ต้องให้รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงตั้งจุดรับซื้อเพราะจุดรับตั้งไอ้ไอ้ไอ้ตั้งโต๊ะซื้อเนี่ยก็เป็นปัญหาเพราะซื้อมาแล้วเนี่ยรัฐบาลฝากไว้ที่โรงสีแล้วจ่ายเงินค่าฝากเอาไว้ นะฮะ
ครับ
แล้วก็กลายเป็นภาระของรัฐบาลเสร็จแล้วปัญหาก็คือว่ารัฐบาลจ่ายเงินให้ก็จริงแต่โรงสีจะไม่มีคลังไม่มีพื้นที่ที่จะเก็บเมื่อไม่มีพื้นที่ที่จะเก็บก็กลายเป็นงูกินหางก็คืออะไรฮะโรงสีก็ไม่สามารถซื้อข้าวได้
ค่ะ
พอโรงสีไม่ซื้อราคาก็ตกอีกคือแก้ปัญหาแบบนี้มันไม่เบ็ดเสร็จ
อืม ครับ
อืม
แล้ววันนี้ก็จะต้องไปหาทางแก้ปัญหาโดยที่เอาข้าวนั้นมาสีส่งเข้าคลังรัฐบาลอีกก็กลายเป็นภาระรัฐบาลอีกซึ่งเป็นเรื่องที่ที่พยายามโครงการไอ้ประกันรายได้เนี่ยหลีกเลี่ยงเรื่องนี้พยายามไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องพวกนี้ก็กลับกลายเป็น วงกลับไปวงเวียนกลับไปวงจรเดิม
ครับ
อืม
ซึ่งไม่ควรจะเกิด
ค่ะ ถ้าหากว่าคณะกรรมการกขชเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จจริงๆ อาจารย์มีแนวทางเสนอยังไงไหมคะ
ก็ก็คือข้อเสนอเมื่อกี้นี้ฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ง่ายๆบอกเกษตรกรเพราะรัฐบาลจ่ายส่วนต่างให้เต็มอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็บอกเกษตรกรขายข้าววันนี้รับเงินสัปดาห์หน้า
ฮะเพราะฉะนั้นสี่แนวทางถ้าเกิดว่าเป็นไปตามข่าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้ ฟอร์ไพก็ดีให้ลงสีรับซื้อราคานำตลาดก็ดีหรือว่าตั้งโต๊ะก็ดีเนี่ยอาจารย์มองว่าใช้ไม่ได้ผลเลย
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นคือรัฐบาลต้องการให้กลไกราคามันเดินตามปกติราคาต่ำเกษตรกรก็ได้ส่วนต่างเยอะ
ครับ
ก็ก็ก็อย่าบอกเกษตรกรเลิกไม่เก็งกำไรใช้วิธีขายข้าวสัปดาห์ไหนไปรับเงินสัปดาห์ถัดไป
ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
วิธีที่อาจารย์เสนอเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อตัวเงินที่รัฐบาลต้องอุดหนุนไหมคะ
ก็รัฐบาลต้องเพิ่มขึ้นครับถ้าราคาต่ำเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันเรื่องนี้นโยบายของรัฐบาลในเรื่องเกี่ยวกับการระบายข้าวต้องเป็นนโยบายที่ฉลาด
ค่ะ
อืม
นะฮะจะต้องไม่ใช่เป็นนโยบายที่ทำให้ราคาข้าวตกมากเป็นพิเศษ
ครับ
นะฮะเพราะเขารู้ต่างประเทศเขารู้ว่ารัฐบาลมีสต็อกอยู่ห้าล้านกว่าตัน
ค่ะ
นะฮะใครๆรู้กันหมด
ครับ
นะเพราะฉะนั้นทันทีที่รัฐบาลบอกว่าจะระบายข้าวเนี่ย ตลาดมารู้นี่ฮะพอตลาดได้ข่าวปั๊บราคาลงเลยครับ
ครับ
พอราคาลงก็เป็นภาระของรัฐบาล
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องระยะกลางที่รัฐบาลจะต้องเข้ามาดูแลว่าต่อไปจะทำอย่างไรจริงๆเราเสนอแล้วว่าวิธีการระบายข้าวเนี่ยให้ระบายผ่านตลาด สินค้าเกษตรล่วงหน้า
อืม
ค่อยแล้วระบายทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็มีเป้าหมายราคาอยู่ในใจรัฐบาลไม่บอกใครนะฮะแล้วถ้า
ค่ะ
ครับ
ราคาเนี่ยมันในตลาดมันต่ำกว่าราคาเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งเอาไว้ก็หยุดระบาย
อืม
แล้วราคาสูงขึ้นไปเมื่อไหร่ก็กลับมาระบายอีกทีละเล็กทีละน้อยประมูลเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยปล่อยให้มันมีข้าวไหลออกมา
ครับ
ค่ะ
นะฮะเป็น
แต่
สม่ำเสมอแต่ไม่มาก
แต่ส่วนใหญ่มันมักจะมีข่าวออกมาก่อนทุกทีเลยอาจารย์
ก็อย่ามีข่าวนี่แหละฮะแล้วมัน
เออ
ไอ้ปัญหาของของการบริหารงานของรัฐบาลของหน่วยราชการเราก็คือว่ามันไม่มีความลับในโลกเนี่ยไอ้นี่คือปัญหาใหญ่
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นิพนธ์มากเลยนะครับสำหรับแนวทางนะครับเราจะรอติดตามดูนะครับว่ากขชจะอนุมัติมาได้หรือไม่นะฮะ
ครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ แหมก็เป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการเรื่องของคนด้วยนะคะ